เอ้ายังพอมีเวลาอยู่หาวิธีคิดสิว่าจะทำยังไงอีหนู
เอ้ย เอา
พอช่วยได้ไหมลูกฮะ
พระ แม่
มองดู หวยป้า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 
อะไรวะเนี่ย
มาวังเวงเชียว ระวังหมากัดด้วย
พระ แม่
ดูฉันด้วย
นึกว่าไหว
ตายซะ
ดู
โอ้ปากเหม็นโอ้ โอ้
ศิวิกา
โอ้
ออกไปดูซิเสียงอะไร ฮะ
เสียงอะไรยังไม่รู้
ใช่แขกเราหรือเปล่าถ้าใช่แขกเราก็เชิญเขาเข้ามา
ใช่เหรอ
ถ้าไม่ใช่แขกเราก็ไล่เขาไป เร็วๆเข้า
ใครมาสวดพันยักษ์หน้าบ้าน ตายแล้วอุ้ยตายแล้ว นี่ โทษนะจ๊ะนี้อะไรจ๊ะเนี่ยตัวอะไรจ๊ะเนี่ยเขียวๆเหลืองๆแดง
พระแฟนซีจ้ะ
โอ้โห อ๋อพระ
พ
นี่พระเหรอเนี่ย
ระลิเกจ้ะ
โอ้ พระลิเก
ใช่
นิมนต์ด้วยนะเจ้าค่ะพอดีว่าที่เนี่ยเขากำลังจะจัดงานพอดีเลยเดี๋ยว
เจริญสุข อ้าว
ว่างไหมเนี่ย
คุณโยมจะไปไหน
ก็คือว่าจะนิมนต์มาฉันหอหน่อยนะจ๊ะ
นิมนต์ฉันหอ
งานแต่งจ้ะ
ฉันหอหอใครละหอโยมไง
ไม่ใช่หออีฉันเจ้าค่ะ
อ้าว ไม่ใช่หออย่างนั้น
<laughs> เจ้าค่ะไม่ใช่หออย่างนั้น
หอ
คือแบบว่ามา
คุณโยมมาเล่นใช่ไหม
เป็นสิริมงคลในงานนะเจ้าค่ะ
อ๋อนิมนต์สวด
นิมนต์สวดฉันหอเจ้าค่ะ
ได้แล้วแล้ว
ได้ไหมเจ้าค่ะว่างไหมเนี่ย
ว่างจากคุณโยมไม่ได้ไปไหน
เดี๋ยวนิมนต์ด้านในเลยนะเจ้าค่ะ
เจริญพรไอ้นางกระทันหันอย่างนี้เรื่องปัจจัยว่าไงจ๊ะ
ปัจจัยเหรอ เดี๋ยวใส่ซองให้เหมาไปเลยนะเหมารวมนะ 2,000
พระไม่ใช่รถตุกๆมาเหมาพระดูที่น่ะ
รับไหมล่ะ
ไหนนะอาสนะได้จ้ะคุณโยม
นิมนต์เจ้าค่ะด้านในเลยเจ้าค่ะ
เชิญหลวงพี่จ้ะ
เป็นไงศิวิกา ฮะ
อ่ะ
นิมนต์พระได้ด้วยเหรอ
นิมนต์พอดีออกไปเจอพระพอดีเลย
โอ้โห
นี่มีพระมาพอดีเลยดูสิเนี่ย
บาท สักครู่นะจ๊ะโยม
จ้า
นี่
เดี๋ยว
ใจเป้ใจไปไหวว่ะ
ฮะ
แม่ใจจะไหวว่ะ
อ๋อ จากเมื่อวาน
ใจแม่ใจจะไหวว่ะ
เอาปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
โอ้ยของให้รางวัล
ก็พูดได้นะ
ใจจะไหว
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
ให้พรหน่อยหลวงตา
ใจจะไหวจะสอบแบบว่า ใจบอ ใจ ใจจะปอน ใจจะปอนแม่
ใช้ยากจ้ะ ยาก นี่ยามของพี่อยู่เนี่ย
ให้พร
ให้พรหลว ละครจ้ะ
อายุวันรวยสุขวยพระรวย
ทำไมโยมไม่รวยครับ
ขอให้อาตมามีความสุข
ให้โยมมีความสุข
ให้โยมมีความสุข
เสียงเป็นไร โทษนะจ๊ะโยม
ไหนอาสนะอาจารย์อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้บนต์ครับนี่เหรอพระเนี่ยฮะ
พอดีว่าจะฮาโลวีนแล้วไง
โอ้ นิมนต์ครับนี่มากันกี่องค์ครับเนี่ย
มากันสี่องค์จ้ะ
โอ้แล้ว
จะรูปหรือองค์
มาจะสี่องค์รูปจ้ะ
เรียกเป็นรูปหรือองค์ฮะ
เป็นตนก็ได้จ้ะ
โอ้มาสี่ตนแล้วอีกตนอยู่ไหนครับเนี่ย
เมื่อ นั่นจ้ะอยู่ข้างล่างเล่ร่อนอยู่
ไปแล้ว
กำลังจะขึ้นมา
ระวังนะครับบันไดบ้านผมมันชันนะนิดหนึ่ง นี่ทำไมห่มผ้าซะตึงเชียวครับ
อ๋อ
หลวงพี่ปะแป้งไม่ทั่วหรือปะจมูกเปล่าน่ะ
เออ
พอดีว่าเพิ่งทำหน้ามาใหม่เลยตึงจ้ะ
โอ้
กลัวจมูกเลอะจ้ะ
ผ้าเลย
เขาเพิ่งไปฉีดมา
เอาขึ้นมา
ได้ไหมน่ะ
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
ขึ้นมาเซ่เร็วๆข้าวเขารออยู่
เนี่ยจะวางหมอไม่ให้กระทบกระเทือน เนี่ยตั้งแต่เดี๋ยวนี้หล่อแล้วไม่ครอบหน้าแต่แล้ว ไอ้หลวงพี่ขอเพลงหมากัดเพลงเด้
เอ๊ะ
ไม่ใช่เอกชัย
ไปเกาหลีไปทำหน้าเอกชัยให้มึงอ่ะ ฮะ
บวมอยู่
เอเจนซี่เอกชัย
อ๋อ ไอ้ตัวสาว สาวจะโมอ่ะ
ส้มโอ
ยาประจาน เอจะโมอ่ะ
ชอบแตงโม
ประจานจะโมหวานอ่ะ
จะโมขาน
โอ้ยเหี้ยเต๋า โอ้ยจะโมอ่ะหลานน้องเอจะโมอ่ะ ใจจะโมจะโมอ่ะโอ้จะโมหลาน ไปเรียกน้ำโมมาไป วันนี้มึงนึกนานอ่ะ
อ๋อใครครับนโมคือใครครับ
น้ำโมหลาน
เอจะโมอ่ะ
เอ้าแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วครับหลาน
เอจะโม
นโมลูก หลวงตาเรียกลูกนโม
มีหลานมาด้วยเหรอครับ
ไอ้หนูหาอะไรลูก
ใครอ่ะ
อ๋อไม่ลูกไม่
เนี่ย
นี่เหรอนโม
ไอจะโมหวาน
อ๋อไอ้นี่เห็นอยู่ไม่ได้เพศพานแต่พระประแดงเนี่ยนะ
แหมมาไม่รอน้ำโมเลยนะครับ
เอาไม่เปลี่ยนเรื่อง
อาบน้ำอาบท่าเพื่อจะมาเมื่อกี้ตัวเปียกครับผม
เออมันเปียกได้ไงอะลูก
ไปช่วยเขาดึงรถมาครับตัวเปียกหมดเลยครับผม
อ้าวไปช่วยดึงรถแล้วตัวเปียก
ใช่เปียกที่โคลนหมดเลยครับอย่าว่าจะดึงรถเลยครับ
อ่า
เมื่อเย็นหน้าห้องน้ำพวกคนดูไปเข้าห้องน้ำเห็นกางเกงในเข้าวินผมยังไปช่วยเขาดึงเลยครับผม
แล้วเขาไม่ว่าเอาเหรอ
โอ้เขาไม่ว่าเขาตบเลยครับผม
ไปดึงเขาได้ไงล่ะลูก
เขาไม่ได้เขียนป้ายห้ามวันนี้ครับ
เออ
นี่หนูน้าอย่าเถียงดิครับเนี่ย
เอาอะไรอะไรหลวงตากินอะไรอ่ะ
เออหลวงตาฉันไม่ได้ครับ
อ๋อหมอห้ามเหรอ
ฉี่น้ำมวยครับผม
ตัวอ้าว เอ้ยไม่
สดชื่น
ยายจะเจาะเจิด
นะโมนะโม
ยายจะโมอ่ะ
ออนไหนนะโอ้ย
งั้น โอ้โห
ไอ้โมดยาย
ครับ
แม่คนนี้ปฏิมึงไปดึงกางเกง
ไม่ใช่
หลวงพี่คนละคนแล้ว
กางเกง กางเกงให้
เข้าวินแม่เข้าวิน
<laughs> ใช่
แม่มาวิน
โอ้โหแฟนคลับนโมขอบคุณครับ
โอ้ยจ้า ยายจะโมอ่ะเลี้ยงมาแต่เด็ก
น้ำโมหลานเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ
หาจากพ่อแม่
เดี๋ยวลิเกเลิกหัวหน้าเดี๋ยวประชุมแป๊บนะครับ
เอามาจะชุมเรื่องอะไรนะ
เล่นลิเกไงให้คนดูหลับได้ครับผม
คนไหนเขาหลับเรา
โอ้โห
มันเพลินมันเพลิน
แล้วก็บ่น
นะโมนะโม
อ๋อพี่คนนี้เหรอเห็นหลับตั้งแต่หัวค่ำแล้วอะ
นะโมนะโม
แล้วก็บ่นว่าลิเกเราออกแขกแล้วเลิกเลยไม่ได้นะครับ
โม โมโม
จ๋า
จะตี 2มึงยังจะประชุมกันอีกเหรอ เร็วๆเข้า
หมอจะโม
ครับ
ลิเกเลิกอ่ะเขารออยู่นะลูกเขามารับเองกลับบ้านลูก
ทำไมครับ ใครครับแม่
นู่นไงรถอดิเทพฟ้าลุ่ง
อ๋อเขามารับกลับ
นู่นไงลูกคันขาวก็จอดอยู่อดิเทพฟ้า
เออเขามารอรับกลับอยู่
โอ้มาจริงๆด้วยครับเนี่ย
น่ะเขามารับกลับไปจ้ะไอ้จัด
เอาเขาอยู่กับเรา
ปีนี้ได้มิดแกนี่มีอะไรจะบอกประชาชนไหมครับอ๋อไม่ต้องพูดแล้วเป็นไปไม่ได้เหรอ
เอาไอ้น้ำโมมึงกวนต้นตีนเนี่ย
นี่มางานอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าตังคืนครับผม
เดี๋ยวจะมา
ล้วน
งานแต่งงานลูก
ตา หน้าซีดไปนิดนะครับผม
ครับ
โอ้โห ดมยาดมหน่อยครับ โอ้โห นี่ขวดเดียวดมได้ทั้งอำเภอเลยนะครับ เอามาครับ
อ่ะหมดอ่ะดมลูก
อ๋อยาดมเหรอครับ
ตด
แผ่นลึ่งเหมือนเดิมเลยครับ
ประคตประคต
นี่รู้ว่ามางาน แต่งงานเลยครับ
งานแต่งงาน
น้ำโมก็เลยเอาไอ้นี่มาด้วยครับผม
อะไรอะ
คนเราเดี๋ยวนี้มีคู่มีครองต้องเช็คก่อนครับว่าใครโสดใครจริงใครยังไม่มีผ่านศึกมา
มีเครื่องวัดด้วยเหรอ
เอาน้ำโมมีครับผม
มันวัดกันได้ด้วยเหรอลูก
ได้สิครับผม
นู่มันมีเครื่องวัดเนี่ยเดี๋ยวนี้เนาะมันเจริญเนาะ
นี่ครับผมนี่เลยครับนี่
ว้ายหมูกระปุก
ไม่ใช่ครับ
อะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าหมูมิเตอร์ครับผม
หมูมิเตอร์
เวลาเราไปจู้ที่ผู้หญิงคนไหนนะครับที่เขาบอกว่ายังไม่มีแฟนมันจะร้องดังมากเลยครับผม
จริงเหรอ
แต่ถ้าใครผ่านศึกสงครามมานี่มันจะร้องค่อยมากเลย
อ๋อถ้าเกิดใครเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วมันจะร้องเบา
ใจ
อ๋อ
ไม่เชื่อลองได้นะครับ
ลองดูลองดู
ไหนอะจู้
เอาใครก่อนครับ
ลองใครก่อนกันนะครับ
นี่จู้จู้
คันไหนครับเนี่ย
นี่สีชมพูนั่น
อ๋อนี่น้าคนนี้อะไรครับได้
ที่มีทีฟอง
อ่ะได้เลยครับผม
ที่บอก ชมพูไหน
โอ้เนี่ยนี่เพิ่งเสริมคางมาใหม่ด้วยนะครับ
อ๋อ รู้แล้วแหละ
อุ้ยโอ้
ทำไมเสียงดังขนาดนั้นน่ะ
แสดงว่ายังไม่มีผัวครับเนี่ย
อ๋อยัง virgin อยู่
ได้ได้
อันไหนลองไปเช็คป้าชุดสีเขียวดิ
คนไหนครับ
สีเขียว
นู่นน่ะเจ๊คนนั้นสีเขียวอ่ะ
อ๋อนี่ โอ้โหนมยังหัวเด็กเลยครับ
นี่ไม่ต้องไปมองไงไปเช็ค
โอ้โหไม่มีใครไม่มองเลยครับผม
เช็คก่อนเช็คก่อน
ช่างสังเกตว่าคุณนี่
เฮ้ย
นี่เอามาคนเดียวหรือทั้งบ้านครับเนี่ย
คนเดียว
คนเดียวนี่แน่
เหรอเดี๋ยวลองนะ
น้ำหนักเขาขึ้น ไม่ได้ยินเลยไหม
เอาที่เห็นนะไขมันนะกู อุ้ย
ทำไมแผ่วกว่าเมื่อกี้อ่ะ
โดนบ้างไม่โดนบ้าง
โดนอะไรโม
เออ
โดนเอาใจครับผม
อ๋อ
ไหนเอ็งลองเช็คตะลุงชุดสีชมพู
วิ
ผู้หญิง
ฮะเออพูด
พี่สาว
พี่สาวเนี่ยชุดสีชมพูเนี่ย
โอ้โหพอดีเดี๋ยวขออนุญาตอึหน่อยครับปวดอึมากเลยครับ
จะไปอือได้ยังไง
ขอนั่งชักโครกหน่อยครับ
ไม่ใช่
จมูกเขาไม่ใช่จะโคก
ทะลึ่งยังไม่ได้ขี้แล้วกดลงเลยเร็ว
อันไหนลองเช็คที่ยังบริสุทธิ์อยู่เปล่า
นากันดีแหละครับได้ครับ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยทำไมดังอย่างนั้นวะน่ะ
เออ
แสดงว่าได้ใช้บ้างเป็นครั้งคราว
แหมตูดเป็นจังหวะดีจังเลยนะครับ
เอ๊ะ ใช้บางเวลาเมา
ฮะ
ใช้บางเวลาเมาไอ้คนนั้นน่ะ เออเนี่ยโอ้น่ากลัวคนขับรถลาออกไปหมดเลย
ใช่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 ครับผม
คนเนี้ยน่ากลัว
แหมไอ้เบ
ใช่
ลถ้าพ่อมึงไม่ตายกูก็จะให้พ่อมาขับให้กูนี่แหละ
โอ้ยพ่อเหรอครับ
เนี่ย อะไรของมึง
อ๋อนี่ชอบร้องเพลงในรถเหรอครับเนี่ยนะคนนี้
ลองเช็คปากวันนี้ดูสิ
อ๋อป้าอ๋อป้าครับเดี๋ยวผมเช็คให้ครับ
โจเจ้าภาพว่าเจ้าภาพป้าพ่อมึงอะสิ
สภาพดีๆดีๆโยม
ลองเช็คเจ้าภาพ
เดี๋ยวเรานะ
ไอ้โม
โล
กดสักทีเดี๋ยวฟังอยู่
ครับ
มึงกดยังแล้ว
กดแล้วครับผม
อ๋อไม่แปลกหรอกลุงเขาเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น ไหนลองเช็คตัวเองมั่งที
อ๋อเสียงหมูเหรอ
ดีนะฉันชิงเลิกกับเข้ามาก่อน
รู้จักกันด้วยเหรอ
เริ่มพิธีเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ
ได้เลยลุง
แล้วนี่เขามาทำไมครับนั่นที่เทพๆเลย
มารับมึงไง
ดูใจขำกามค้างไปแล้ว
ใจคอไม่ค่อยดีเลยครับ
แต่ขำกันจังเลย
งั้นขออาราธนาเลยแล้วกันนะครับ
เชิญเลยอาราธนาเลยเพราะว่าพี่เขามีอีเวนต์ต่อต้องไปร้องเพลง
ไอโม
ครับ
ออกแล้ว
โอ้ยยังไม่ออกเพิ่งเข้าได้2 ปีรีบออกไปไหนครับ
ไข่มึงก็ออกแล้ว น่า
อลังการมากเลย
เขาเรียกแซมลูก
นะโม
ครับมาครับนะโมมาครับผม
หายไม่ได้เรียกมึง
โอ้โหเรียกสลั่นบอกไม่ได้เรียกได้ไงครับเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
มา เสียงดีจังเลยนะอีดอก
เออ
จ๋า
จะจ๋าทำไมล่ะ
อ่ะที่วัดก็เรียกฉันหลวงตา
อ๋อหลวงตา
นะโมตัสสะ
ชอบ
ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มายุมายุงสูงเข้ามายัง ไม้หักขวางทางตีหัวพระ
ระวังหัวนะ
มายุมายุงสูงเข้ามาเย็น พระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกา
ยังไม่ได้แดกของมันเลย ตกใจเลยนะมึงเนี่ย อ่ะเชิญ
เสร็จแล้วเดี๋ยว คุณโยมเตรียมรับศีลไปเลยนะจ๊ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหนนะ
ไว โหน้ำโมหล่นน้ำชั่นเป็นหางแมวเลยนะครับเนี่ย
ฮะ
ปานาปาโนห้ามไม่ให้ฆ่าปูฆ่ากิงกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
พึมพำพึมพำพึมพ
อาทินาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับจะพึงไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
พึมพำพึมพำพึมพ
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปเถิงบองเถิงบอง
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
ำ พึมพำพึมพ
มุสาไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อเขานะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่แดกให้ลากพัง
พึมพรำพึมพรำพึมพรำ
ทุกติงยันติยังเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์
สาธุ
ตาติยังปีกัสมาสีลังวิโสทะเยโม
สาธุ เรียบร้อยแล้วนะ แถมลำให้ด้วยแล้วเนี่ย สิพิกา
ำมีลำด้วยเหรอ
พระหาที่ไหนมาเนี่ยเหรอ
พระคุณเจ้า
อ้าว โปรโมชั่นโป๊ะให้
โอ้โหลำคู่ด้วย
โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ่ย แต่ก่อนนี้เคยเอาปลูกไว้เอง คนซ้ายทำนา อีกคนขวาเป็นมะเร็ง เด็ดทีทิ้งทีติดทีติดเด้งเออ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 
อ่าฮะเฮีย
อ่าฮะเฮีย
ทำหน้าทำไม
ทำหน้าทำไม
ทำไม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 พี่ชอนทำไมไปทำไมพี่ชอน
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เล่นกันไปเลยกูกลับแล้ว
พี่ชอน
เฮ้ยให้เขากลับไปเลยยังไม่ได้จ่ายค่าตัว กลับไป
เฮ้ยพี่จะกลับจริงๆเหรอ
แป๊บนึง
เฮ้ยพี่โชคดีนะ
มึงไม่กินหน่อยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไปไหน
โอ้ยคนนี้ตังค์เยอะเลย
แม่
ตกใจ
แบงค์ร้อยก็เยอะแบงค์พันก็เยอะเฮ้ย
แม่ระวังนะไอชอนเจ้าชู้
พี่เรียกใครไหมครับ
ไม่ได้เรียก
เป็นไงพี่ชอนเป็นไง เป็นไง
200
แล้วลิเกสะอาด
เอาแบงค์พันแบงค์500มาโชว์ให้ดีใจใช่ไหม
เขาให้ก็ดีแล้ว
เออเดินพี่เขามาร่วมงาน
โอ้ยโอ้ยเขาเรียกแล้วนู่น
ให้รางวัล
ให้รางวัล
ไม่ต้องห่วงกันเล่นไปเลยรางวัลนี้
คนเมื่อกี้บอกจะกลับบ้าน
ใครพูดนะ ใครบอกว่าจะกลับบ้าน
ก็จะเกิดว่าพี่ชอนยังไม่กลับเราก็กลับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็จะไอ้สะพานพระรามแขวนอยู่บนหน้าเรา
อุ้ย
แบงค์พัน
หล่อจังเลย
จะบ้าเหรอไป แหม
โอ้ยกระเทยหมดเลย
เขาดีใจโอ้โห
อุ้ยอะไรอะไรดังปึ๊ดเมื่อกี้
นึกว่าเสียเรียวใช่ไหม อะไรนะ
ไหม
ไหมหลุดหรือยางขาดครับ
อย่างเงียบเด็ดเดี๋ยวเขาคิดว่าลิเกเลิก
ถึงไหนแล้วครับหลวงพี่
ไกลแล้ว จบเลย
ต่อเลยใช่ไหม ที่กลับมาคราวนี้ แค่อยากจะมั่นใจ ว่ายังไม่ลืมกันไป ใช่ไหม หน้ามน คนนี้ไงคนดีคนเดิม ที่ทำให้เธอสุขล้น คนทั้งคน ก็หวังว่าคงไม่ลืมกันไป
เพลงหัวหน้าไม่เต้นแล้ว เพลงหัวหน้ามึงไม่เต้นแล้ว
เต้นได้ไงล่ะ
ทำไม
เป็นพระต้องสมรวม
เป็นพระต้องสมรวม
สับดวงว่าหลวงพี่
สมรวม
เฮ้ยมึงไม่ได้ทำแค่หน้ามึงทำลิ้นด้วยนี่หว่า
ลิ้นแข็ง
เอาเพลงอกหักจากปากใต้เพลงนึงเอา
ไม่ใช่เอกชัย
หลวงตานะอย่าตีกูนะ หลวงตานะ
นี่หลวงตาอะไรนะ
หลวงตา มึงยังไม่ลืมอีกเหรอ
อ้าวคุณโยมจ๋าเดี๋ยวเตรียมรับพรไปนะจ๊ะอันนิมนต์ท่านขึ้นสักเค
พี่ ใกล้ๆ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้แปลงมาเป็นเดือนแล้วใช่ไหม ไม่ได้อะหมายถึงไม่ได้อะไร
ท่องไม่ได้
กูกั้นหายใจเขื่อนจะแตกแล้วนะเนี่ย
อย่าไปอำดิ
แม่งเกาะอ่ะเหมือนตัวอะไรมาไปกัดฉันบรรยากาศกูอ่ะ
อำ
หัวหน้าดูมันอำ3 คืนแล้วเนี่ย
หัวหน้ามันอายจริง
แล้วปากป้องอยู่
มันเดินไปคุยกับผมมันอายจริงอย่าไปอำมันอย่างนั้น
ไม่เหม็นหรอกพี่คิดมาก
เกิดมันโตแล้ว
เออไปแซวไปแย่แกล้งเขา
มึงไปเล่นอย่างนั้นอาจารย์มันอายไม่ต้องจะมีหน้าไปสู้ใครเขาได้ ไม่
ไม่เป็นไรครับ
เอาดิ มึงลองดิ
ขอบคุณนะ
หลวงตาใจเย็น
โอ้โห โอ้โหนี่ รถดูดส้วมกับโถขี้มาอยู่ด้วยกันเลย
ชอบอำผมด้วยนะเนี่ย
อ้าว ได้เปล่า
ไม่ได้หลวงตาเลย
เดี๋ยว
อ่ะ
ช่วยกันนะเดี๋ยวคอยแทนแมนนะ คอยแทนแมนหลวงพี่คอยแทนแมนหลวงตาคอยแทนแมน
ช่วยกันช่วยกัน
อย่า
จ้ะ
หักเก่งพัว เอามาทำพาย เฮ้ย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  แล้วแหลมมากไงคนเดียวอ่ะ ฮะ ไม่อายกัน
ใครครับ
อายเขาไหมเนี่ยอายเขาไหม เดือดร้อนเนี่ยมันเดือดร้อนไหม ไหนลองดิเอาใหม่
ส่งปิ๊ก
กูไอเนี่ยเพียน
ไม่เพี้ยน
ถ้าจะแทนแบนครับ
เอาใหม่ คราวนี้ขอเสียงให้มันตรงคีย์ด้วย
อย่า
หากเก่งพอ เอาเฮ้ย แม่งอ่านตั้งแต่ทีแรกเลยเป็นไง เอาใหม่ดิ
เอ้ยอย่าสูงมากเดี๋ยวไอ้นี่ไหมหลุด ขออีกรอบที่ท่านองค์แรกอะ
ขออีกนิดนึง
สั่นไปเจ้าเข้าเลย
นี่ทำเสียงมาด้วย
ถ้าจะแทนแมนครับ
อีกรอบหนึ่งนะคราวนี้เอาพร้อมๆกันนะ
ยากได้
เข้าเสียงด้วย
ใคร
หักเก่งพอ มึงนี่เอง สันดานแม่งคนเดียวเลยมึงเนี่ย
ไหมน่าจะแหลมนะครับเนี่ย
พี่มานั่งฝั่งนี้มา
หักกิ่งพอ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาไม่ยายก็มาแทน เอาหักกิ่งพอ เอามาทำพาย เอาสิวก็หาย เอาไม่ยายก็มาแทน อายุวันโนสุขังพาลัง
ช่วงนี้
พี่
หมดเวลาพักการแสดงครับพี่น้อง กราบขอบคุณเจ้าภาพครับขอบคุณท่านผู้ชม